สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมาแล้วนะครับกับรายการ คุยกันต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 24 ครับผม เอาละครับ แก๊งเป็นต่อเนี่ยจะต้องเผชิญกับผีครับ งานนี้ผีก็มา เจมินก็เจอกับแมงสาบด้วยฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
โทษนะครับโต๊ะนี้ผมจองแล้วครับ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่ต้องลุกครับ ผมจองไว้นั่งกับคุณนี่แหละครับ
เสลอ
ขอโทษครับ
แก๊งเป็นต่อทั้ง4คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกหรือแม้กระทั่งเป็นต่อก็มาเสวยเหล้า <laughs> กินเหล้ากันตามเคยครับเลิกงานไม่มีอะไรแล้วก็สถานที่ที่ต้องมาก็คือบางบานั่นเอง พวกแกมาก็เล่นมุกกันนะครับสนุกสนานกันว่ากันไปครับในจังหวะนั้นพี่ยมก็นำฟันเป็นฟันปลอมฟันไดคูล่าปลอมในสมัยเด็กๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่นะฮะแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะมาไถ <laughs> ฝนไอ้เขี้ยวออกเพื่อเอาไอ้ฟันไดคูล่าปลอมเนี่ยมาแทนฟันที่เจมินยึดไปนะฮะคือฟันปลอมมาโดนเจมินยึดไปแกก็นั่งไถๆของแกไปก็มีสาวคนหนึ่งเข้ามาฮะสาวคนนี้เป็นสาวชุดแดงนะฮะเธอชื่อน้องเฟิร์สครับผมตอนแรกพี่ยมว่าจะไปจีบซะหน่อยแต่โดนพี่ต่อสกัดด้วยวิธีของแกนั่นแหละครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องเอาแล้วกันแกสกัดสุดท้ายแกก็ได้ไปฮะพี่ต่อก็เลยพาน้องเฟิร์สไปกินกันข้างนอกครับกินอะไรก็ตามนั่นแหละรุ่งเช้ามาครับพบกันที่ BKL ฮะพี่เป็นต่อนี่หน้าตาดูหมองๆเหมือนไม่ได้นอนสงสัยจะจัดหนักจัดเต็มแต่สุดท้ายไม่ได้จัดหนักจัดเต็มฮะพี่ต่อบอกว่าโดนผีเด็กหลอกครับผม คอนโดของน้องเฟิร์สมีผีเด็กด้วยฮะคุยกันไปคุยมาก็น่ากลัวนั่นแหละครับแต่พี่ต่อก็สลายเรื่องนี้ซะก่อนเลยเพราะว่าจะชวนเพื่อนๆไปกินเหล้ากันที่คอนโดเปิดใหม่ของเพื่อนของพี่เป็นต่ออีกทีนึงฮะซึ่งสไตล์นี้เรารู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นครับพี่เป็นต่อจะหลอกให้ทุกคนไปเจอผีนั่นแหละฮะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะพอมาถึงที่คอนโดปรากฏว่าน้องเฟิร์สปรากฏตัวหน้าแต่ละคนนี่ซีดเลยครับพี่เป็นต่อก็เลยต้องอธิบายว่าไอ้ที่พามาเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันพิสูจน์หน่อย ว่ามันเป็นของจริงไหมพี่วอก็บอกว่ามึงไม่พิสูจน์เองเอาพวกกูมาทำไม สุดท้ายทุกคนจะกลับครับพี่เป็นต่อก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าพวกมึงอยู่นะ กูจะพาไปเลี้ยงอ่าง <laughs> ฟรีทุกคนอยู่ครับสวนเสฮาสนุกสนานหลังจากนั้นน้องเฟิร์สก็ลงไปเอาแหนมที่ตัวเองซื้อไว้แล้วลืมไว้ที่รถนะจังหวะนั้นพี่วอกก็ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> สุกี้น้ำเด็กมาครับผีเด็กมาปรากฏตัวพี่วอกนี่พอออกมาได้ก็มานั่งสั่นร้องฮือๆเลยฮะจนสุดท้ายต้องบอกไปว่าตัวเองไปเจอสุกี้น้ำเด็กมาครับผมพี่ยมก็กำลังเกิ่มๆฮะก็เลยว่าเอ้ยไม่จริงหรอกมึงคิดไปเองไอ้ต่อเล่าแล้วมันก็เลยว่ามีแต่จริงๆมันไม่มีหรอกมึงคิดไปเองพี่ยมก็เลยเข้าไปแต่ไม่ได้เข้าไปคนเดียวฮะ <laughs> ลากพี่อู๊ดเข้าไปด้วยครับผมก็ไปก็แน่นอนครับเจอซุกี้เด็กครับอย่างที่เห็นเลยถึงขั้นมาขี่คอกันเลยนะ <laughs> อาการหนักฮะหลังจากนั้นที่ทุกคนกำลังจะหนีไป พี่อู๊ดก็ไม่อาจไปได้ครับเพราะว่าโดนซุกี้ <laughs> พี่ยมครับจับขาไว้ตอนแรกแกคิดว่าเป็นซุกี้ครับสุดท้ายเป็นพี่ยมฮะมาจับขาไว้ให้เอาแกไปด้วยครับพอจะออกไปอีกรอบหนึ่งก็โดนซุกี้เด็กครับทีนี้ของจริงเลยฮะมาค่อมตัวอยู่ครับผมปิดไฟอยู่ใช่ไหมทีนี้เปิดไฟซุกี้ก็หายไปฮะน้องเฟิร์สเข้ามาพอน้องเฟิร์สเข้ามาทุกคนก็เลยเล่าให้ฟังสุดท้ายน้องเฟิร์สก็ได้บอกไปว่าอีกแล้วเหรอเนี่ยอีกแล้วคืออะไรมีผีจริงเหรอไม่ใช่ครับเธอก็ไปเรียกเด็กคนนั้นออกมาครับเด็กคนนั้นคือลูกเธอที่ยังไม่ได้ตายหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าลูกเธอเนี่ยถูกขังไว้ในห้องไม่ให้ออกมาคือหมายความว่าไม่อยากให้ลูกออกมาเจอผู้ชายอ่ะกลัวผู้ชายรับไม่ได้ ไอเด็กคนนี้มันก็เลยเกลียดไม่อยากให้ผู้ชายมาแย่งแม่ไปจากมันนะฮะมันก็เลยทำปลอมตัวทาหน้าขาวเป็นเด็กผีเด็กเลยเป็นสุกี้น้ำเด็กเลยและนั่นก็คือเหตุผลที่ทุกคนเจอสุกี้น้ำเด็กครับเด็กไม่อยากให้แม่ไปมีผัวใหม่ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ น้องเฟิร์สเองไอตัวแม่เองก็ไม่อยากให้ลูกมาเจอกับผู้ชายคนอื่นอีกมันก็เลยเป็นผลทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นพี่ต่อก็เลยสอนว่าถ้าผู้ชายเขาอยากจะคบเราอะนะก็ต้องบอกให้เขารู้ไปเลยถ้าเขารับไม่ได้ก็ปล่อยๆเขาไปเถอะอย่าไปได้สนใจเขาเลยปัญหาคืออยากจะรู้จังเลยว่าพี่เป็นต่อเนี่ยจะคบน้องเฟิร์สต่อไปหรือเปล่าเพราะรู้ว่าน้องเฟิร์สเป็น single mom เพราะจริงๆแล้วพี่เป็นต่อก็แอบชื่นชมผู้หญิงที่เป็น single mom สู้ชีวิตเลี้ยงลูกคนเดียวได้ แต่ปัญหาคือพี่ต่อจะยังคบกับน้องเฟิร์สอยู่หรือเปล่าอย่าว่าแต่น้องเฟิร์สเลยกี่คนที่ผ่านมา <laughs> ที่พี่เป็นต่อไม่คบต่อมันก็เยอะอยู่นะครับไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของฉากแรกครับผมของซิทคอมเป็นต่อ
เดี๋ยวลองชิมแมลงสาบดูว่ามันสุกหรือไม่สุก
พี่ก๊อฟจะชิมแมลงสาบไปเหรอคะ
เปล่าค่ะ ให้เจ๊ชิม ทุย
ต่อมาฉากที่2อันนี้สั้นๆเลยนะครับ มุกเดิมๆเรื่องแบบเดิมๆแต่วิธีการใหม่ๆเท่านั้นเอง ก็มีผู้ชายมาฟ้องร้องนะครับว่าเนี่ยซื้อบราวนี่จากร้านพี่ก๊อฟกับเจมินไป แล้วดันมีแมงสาบอยู่ในบราวนี่ครับซึ่งแมงสาบเนี่ยไม่อาจเข้าไปได้ถ้ามันไม่ได้เข้าไปตั้งแต่แรกนะ ไอพี่ก๊อฟก็เลยมาบอกว่าเอางี้ลองชิมดู ว่าแมงสาบเนี่ยสุกหรือยัง <laughs> ถ้าสุกแสดงว่ามันอยู่ตั้งแต่แรกถ้ายังไม่สุกแสดงว่ามีคนมาใส่ร้ายคือไอ้ลูกค้าคนนี้มาใส่ร้ายซึ่งมันไม่มีใครชิมหรอกฮะเจมิน ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ พี่ทิพย์กับพอใจหรือแม้กระทั่งพี่หมอบอกใจจ่ายเขาไปเถอะจ่ายไปสัก500ก็พอแล้วแหละเขาคงไปแล้วแหละ ดีกว่าร้านค้าของเราเสียชื่อแต่พูดแล้วพูดอีกเจมินก็ไม่ยอมแล้วเลยวางแผนจะจับโป๊ะตานี้ให้ได้ เธอก็แกล้งว่าจะเอาเงินให้500เพื่อเป็นการจ่ายค่าเสียหายนะในระหว่างที่ยื่นเงินให้ฝ่ายผู้ชายก็ยื่นมือจะมาจับเงินนะแต่เธอก็ตะโกนขึ้นมาว่านี่แกจะจับนมฉันเหรอเท่านั้นแหละครับพี่ก๊อฟก็เดินออกมาเพราะพี่ก๊อฟอัดวิดีโอด้านหลังเจมินไว้ครับแล้วแกล้งเฟกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้จะจับนมฮะ ถ้าแกไม่อยากจะโดนฟ้องร้องไม่อยากโดนโพสต์ประจานแกก็ยอมรับมาซะดีๆว่าแกเป็นคนเอาแมลงสาบเนี่ยยัดใส่บราวนี่ตอนแรกอิตานี่จะไม่ยอมครับสุดท้ายก็เลยต้องยอมครับ สุดท้ายแกก็เป็นคนที่เอาแมงสาบใส่ก็จริงอันนี้เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือไหมใช้ความชั่วไปจิ้มกับความชั่วแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีนะมันไม่ควรทำมันควรจะใช้วิธีการอื่น พิสูจน์ด้วยอะไรก็ได้อย่างน้อยก็ชิมแมลงสาบดูมันสุกไหม ให้ <laughs> ใครชิมดีมันคงยากแหละครับแต่ว่าก็ต้องพิสูจน์กันนะต้องพิสูจน์กันเนาะ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของเป็นต่อ EP ที่ 24 ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคิดต่างไปคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมติดตามการแกะตัวอย่างใน EP ต่อไปด้วยทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.